ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
อยากสวยแบบไหนไม่ต้องให้ใครบอก ความงามไม่ต้องตามใคร
ก้าวข้ามทุกข้อจำกัด
แล้วดูแลผิวให้สวยในแบบที่คุณเป็น
เพราะคนที่ดูดีกว่าคุณในวันนี้ คือคุณในวันพรุ่งนี้
ไทรลาจีน่า Age Defying Collagen Serum
ขอสักว่าเธอซ่า
รับพรไปซีด
เสื้อสีสดเด่นเทวดาเห็นก่อนต้องเผาซุปเปอร์คัลเลอร์ พลัง Color Guard ล็อกสีสดไม่ซีดจาง พลังซักตัวแม่เผาซุปเปอร์คัลเลอร์
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี.